สบายดีสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี FC สุภูสุขเด้อพี่น้องตอนนี้ก็มาพบกับปี่ใหม่นาะในช่องหนังปีใหม่สาวเลาาไก่เด้อพี่น้องมือนี้มาเห็ดเมนูแรกเนาะพี่น้องตอนรับผีสาวมาจากฟังไทยและกะมีแขกมากนําพี่น้องนั่นก็นคือพี่ตาลกับลุงไทยเนาะพี่น้องมือนี้เฮาก็เลยเสร็จอ่าเมนูอาหารแรงตอนรับแขกเนาะพี่น้องนั่นก็นคือมือนี้เสร็จเมนูลาบเป็ดกับ แกงน่อไหม่ใส่เห็ดเพาะเนาะพี่น้องตอนนี้เป็นตอนแรกๆเด้อพี่น้องมาผ้าผ้าแขกไปหาาน่อไหม่เนาะพี่น้องมันนี้ผ้าพี่ตาลผ้าลุงไทยไปหาาน่อไหม้อยู่หน้าแล้วก็สิเอามากแกงเนาะพี่น้องบรรยากาศยามแรกๆปะพี่น้องเดี๋ยวเข้าไปเบิงนะ่งเนาะเมนูอาหารตอนแรกกันพี่น้องกำลังนึ่งข้าว่งเข้าวกบกำลังเปล่งเป็ดเ,เนาะพี่น้อง นึ่งเขาแล้วกัะสิต้มเป็ดต่อเลยปิีงแล้วนี่กัะสิขางนองแกงน้ำม้เลยพี่น้องใบย่านางย่านางพ่อแล้วนะลวายล่ะยะ่านางในตดวนี่แหละพี่น้องอเขาจะไปปั่นอันนี้ก็ เป็นหมอต้มน้องไม้พี่น้องต้มน้องไม้และกะนี่ก็เป็นเป็ดเนาะพี่น้องเฟสจิกแกงน้องไม้เซฮิตเพาะหนาสบายดีสบายดีเด้อขั่วเป็ดยจบเมืไปหานนื่อยหอมคั่วเปี๊จนมีดบาดเนื้อเนาะพี่น้องเฟสเมนูต้มเป็ดกับปี๊ยจะยืดพรมบ่เออ อันนี้ฮีบอเฮดพอที่แสเฮทพอที่เอาใส่ตู้เย็นไว้พี่น้องกับเฮดเพิงเนาะนี่เป็นเฮดเพิงพี่น้องเฮดพอสือมาตั้งแต่ปุณละ ตอนนี้เดี๋ยวพอลกำลังสี้ยงหน่อไม้นาะสบายดีพี่โน้องแกี้ยงใหม่อีกแล้วโบพลเมนูแกงหน่อไ,ไม้ไหน่อไม้ของลายแม่มื้อนี้พักกินกับเฮาหลายเด้เคิงปลาผักไส้ใบกระทินหลายอย่างพี่น,น้องกินกะเี้ยงย่านั่งกับปั่นอ่ะเคีงปลา นิดนึงหอมมีกินนิดนึงออกกินคิ่งนิดนึงนต้นสีกกินคิ่งเบาแห้งปันได้มีกินดูโอ้กินเคี้ยวนะตั้มเขาเบือพี่เนาะน,นี่นางเยนำเนี่นางเคี้ยวแห้งเพราะว่าคอยปั่นเนาะ ได้มันจงสีบอติดกล่นห้ออ เมนูบานๆพี่น้องยำได้กับโบฝนแกงน่อไหม่มันฮอดหนาหนาน่องใหม่เดี๋ยวช่วงนี้ฮอดยำแกงน้อไหม่เดี๋ยวก็เดย้กินแต่แกงน่อไหม้พ่ออยู่บนํ้าบ๊เียวกรติ๊เดี๋ยวไป่น้ก็เื่อุก่อนเดี๋ยวไปพนให้ก็เบื่อซุกก่อน ตอนนี้เ่าตอนนี้ซุกแล้วเ่ากระซับสร้อยสร้อยตัวนี้ผู้หิอันนี้เป็นปีงเป็ดนะพี่ห้ังที่เ่าสิลาเป็ดพอข้าวปลาแมงข้อแล้วมีอ่ะมีอ่อยูนี่กระยางเราเกิดตัวละ บหหืกันพวกกยังอบสิบ้มีมีส่วนโบฟีอยู่บาทางทาแล้วบงบมีบโดต่ว่าเราใส่ใส่นะย่งี้ลยอเนาะบายดี่อมมนพี่น้องตอนหงเดอกกขาเบืองอะไรใส่เห็ดล่ะไม่อพี่น้องใส่แกงเราไหม่เห็ดพอลงไปเลย โดดง่ายดีเจ็ดพอกับหน่อไม้สมดุลบ่สมดุลกันพักกินก็แกงหน่อไม้ได้ไดายเกก้อยมาเตใไซเก๋เก้อยมาเตะเอเพื่อนน้องอัดเอารถไปกินเอารถลุง,ง,ไ,งไปไหว้บ่เอารถลุงไปไหว้โอเอารถลุงไปไหว้นาะพี่น้อง ใส่ใบะขามใส่ตุ้มปิดใสพีา่ต้ปิดอะใส่ใส่กล่องตุาเใส่นากินนะหอมเลยน่ากินบ่เขไอยู่ลบ้านพ่อแม่เขาอยู่ข้ใส่หอมแดงเหรอบ่าใส่หอมแดง่อัน้อหลายๆ ต้หอมแดงตุ้ตองเฟป่ะจัเองน้ำยายอมแกงนงมกินไรคนไม่ใช่ป่ะกินน้ำกันดวดีแกงสูเราดียขนอกซ้ำนี่พ่ออยู่บ่อะใช่วุดนีรดตุ้งเต้พี้น้องพ่อพ่อของตี่เลยไปกิน โอ้สุกแล้วบัดนี้เปรี้ยวแล้วบ่บ่ได้เปรี้ยวเนาะเกลือเนาะพี่น้องเค็มบ่จังนี่อันบ่เค็มดอกาตบ่เค็มดอกตกต้มอันนี้แล้วแกงแกงมแล้วต้มเป็ดแล้วก็สิกอยกอยเ็นะพี่น้องอันนี้เปนัวเด้อลายนัวลาย เป็ดหย่าโปจักเป็ดหยาโเมเฮงพอดีเอาไฟใชเวาลเดี๋ยวเอาโทรศัพท์ไปินใช้เอโทรศัพท์ไปิดนะสวัสดีปลาลุงบไปนี้ไปพละสวัสดีปาลุงเนี่ยออะปลาลุง ได้ไม่แซงใคเอาหา่ใครเอาหายรลุงไทยบ่ลุงไทยบ่ลุงไทยบ่ไพ่ไดีปลาลุกไม่ไหวดีปลาลุงเนี่ยสบายดีเวยสิโตนักนแต่แบบอีเหตุเบิ้งเหตุเบิ้งสบายดีปลาลกจะทีได้แล้วจะโบเหุดีอ่ะตัะเกินดีดสบายดีปลงดีละสบายดีสบายดีปลาลุงสบายดีทั้งนั้นีนาะ ไาเอา้าอันนี้นี่นี่ไปไปไปดินไปม่นีนนะน่หรอก่อนอะนอันนี้พี่น้องจักหน่อยเนาะจักหน่อยปีใหม่สิก้อยเป็ดเนาะอันนี้เลยก้อยกระลังเด็ดผักคาที่สใส่แกงใหม่ๆน้องพี่น้องครับน้ำเสร็จเพื่อสมานน้ำเนาะโอ้จะสองน้ำกูครขึนน้ำเยอะนาะ ก็เลยบอกมาอาน้ำแล้บอกว่ายังยัอพี่หนังเดียวจังหน่อยพี่ใหม่ก็เนั่งพี่นัตอนนี้เขาสีมาก่อยเนาะก่อยเพชรพี่น้ังใส่ใส่คาคาับใ่นี่ีคือโอ้ลูกลูกกินโเพชรเนาะคอยสีแบ่งออกก่อนเออแ่อกคนออกือบนะวงยัยเกือบพี่แต่คือท่าน คนให้มันเข้ากันสีแบ่งออกให้ลูกก่อนเพราะว่าเราคิดโมกี้ที่ใส่ผิดน้อยหนึ่งของลวงปรุงแหละหรอเป่ยังทีปรุงไม่ว่าตัวของลวงกันหรือว่าขอที่ปรุงก่อนปรุงก่อนใส่ผิดน้ำตาลละซักไปคิดโมยอะไรเพราะว่ามันจังสบายน้าหนาวขุน ไขว่จ yeah. yeah, yeah. yeah. yeah, yeah. uh ้า huh. พ uh ีค huh. yup. right. ืนว่าจะบิยายานแมนพี่น่าจะกินยาังไงราอเนีห้นลิายตอนตขี่รถมาเป็นเรือธรราามนะไขรมาจะเถื่นเลยตามโดยหอดุ๊แตน ครับเลือดอีกบอก<ม>ว่าพัดตีกันครับเกีรเ,เกยไ,ไ,ไว้ไว้เป็นไงนวันนี้ที่าสเวกกลับไปก็ไข้หวัดใหญ่ไม่ใช่มาวาน <c ười> ันนี้มีไข้อันนันพ <อ S 3> นี่ไข้นหวดนะงงไข้จะบังลมปเกียรบังลมไปสองทีกินยายาเอาดูอันนี้อันนี้แล้องอัพลน์นหม กินเขาเลยกบอาบน้นอน่ี่งกินเขาใช่ปูเสีอาบน้ำอานอนืนพี่สิไปน้ำตกไว้อยู่อ่ะจ้ะไว้ไว้กับืนก็หายแล้วื่นหแล้วเดี๋ยนอนกไปอันนั้นมันจะไงเนาะน้ำตกขี่ขี่รถเขาไปหอดน้ตกไปไกลตัดเงี้ยงก็ตัดเงียงก็ขึ้นขึ้นง่้ยอื้อห อนี้พี well, again, freely, like yes? field, so ่ว่าจะไปเที่ยวก่อนเหรอคะที่ไปเที่ยวก่อนนะครับกัปนียิ่งเงาตดพอดีเที่ยวแล้วกับกับทางปากเซเลยเนาะคขัานนุษย์ขับีอ่วาผมผมัดนะเก่เยเขาวนนเรัว ขัวขัวใบฮืองค่ะโบอยากพร้อมกันนะใจผิกน้อยนึงก่อนสีแองกห็นไอ่านิดนึงเคทนิดนึงได้ยู่บอะไรรึได้ได้ก้อยเงี้ยตับเบสตับเบสต้องเทปเบสบ่ ยาสีมกันพี่นะรับเป็มสถิตินะบอลอาพูดเราพูดแบบประธานนะจับด่าเอาเูตรเอาสูตรนะเพราะถ้าไหนใส่ใส่ผิดหน่อยหนึ่งจะไหมตอนนั้นจะตักออกนะจ๊ะใส่ผิดทุกพอพอๆๆมัต้องหาย เกดนมั่เต้น้ำครัเป็นตัวเดียวต้ตโต่งแล้ติดหอมแล้วใส่พริกคือออกมาเองติดเป็ดหอมอปเอาพักลงเลยคนเลยเพราะว่ามันบหได้หอยเอาไปใส่ต้น้า เอาไไปใส่ตุ่มน้ำเรียบร้อยพี่น้องเดี๋ยวมาเตอ่์ตาคูดพี่เขาพี่ได้แน่นอนกินหาวกัยังเดือกินน้ำกกินเป็นหมูเรีียบร้อยพี่น้องเย้าห่เเรียมโตแต่มพระเขาะบานนี่ถ่ายแก่ๆก็ได้ถ่ายแก่ๆมอ อพี่น้องไปนากินอะไรดีกว่าพี่น้องปาดพี่จิ้มเห็ดเพอบโบบินเอาไปจ้ะว้าวพี่เป็นเป็นน้องมาเจอกันพี่ตาลไม่กินเห็ดเพาะนะกินไม่เป็นนี่ต้องลองกินนี่จะแสบลองแล้วลองแล้วไปจ้ะล่องกินแล้วว้ากินแต่ตอนทำไมพี่เราโบหูว่าคล้องแสบคือนี่แหละเห็ดเพาะพี่น้องคล้องให้ ท้องแสบบานเฮาเด้อแกงแนวไม้ไทรเห็ดพอเอาไปเตรียมยายพอดีนะเขาเขาสวยสุกดูกระด้างหายไปหงบ้างเดี๋ยวพี่เอาออกไปเรืยกันเลยนะใช่หอนเด้อจักระวังหอนเด้อระวังหอนเด้อไปพี่น้องเดี่ยวห้าวแปลตบเป็ดไปจะไปคุยกันไหนใุยกันได้จะตักตบก่อนนี่ นอบัดนี่จะหอน้หอนบ่หอนจะจัะบ่นี่นี่บัวอยากเปลือยปนไรเด้อตรงเป็ดเพราะว่ามันหยาบนะบัวเห็ดแก่กับ่เนาะมีก่อยู่มีกอดข้าวกับขันกินเผ็ดกับพริกกะดาง ตักสังกก่งเปลืกกระบออ้พี่น้องบอยากเปลือยบันได้ดคอยสิได,ด้ดิเอาเห็ดแบบเด้งด้วยน,นะแมนเห็ดคำแมนใ่ะมมีคนเห็ดเป็ทันทานะอน่หน พี่น้องเดี๋ยวไปเจอกันตอนกินนะพี่น้องมาเด้อกินข้าวสวัสดีค่ะสวัสดีครับอาหารเย็นแซ่บครับอาหารแรงพี่น้องเดินไปใน้ีกล่องบริสิทธิ์พี่นุ่นยัางไปเอ,อิญปลาแมงพี่น้องเอินปลาแมงเอินอันนี้มากินน้ำกันเออแบ่งครับ แบ่งพักไปค้างผี่เออให้ผีก็ลูงลองกินพักอันนี้ก็เออนะขิงขิงป่าปมาแม่ออกมาเถาอุ่นกรับแม่ปลเอินอ,อน่อเราได้อยู่เยอะพักใส่ถักใส่ถักใส่ถักใส่คอยมากมากินกะแกียงหน่อยถักใส่กินกะแกงหน่อยอือเองกินผักไอ้นั่นนะผักที่ว่าเก็บในป่าเอามาผิดดิ มาเด้อพี่น้องกินข้าวแรงน้ำกันเนาะหิวเด้พี่น้องตอนนี้กะเลือกเบิรบเลิกเดี๋ยวนสวัสดีจะเก็บพักใส่มาแต่หม่องตัว่อยปลูกคนบ่แม่พักกินกับแกงน้ำไหมเนาะพี่น้องเปื่อยอยู่บ่โบเปื่อยไปไหนทางนี้กันมาเด้อพี่น้องมาเด้อกินข้าวน้ำกันเนาะ ยิวไครไปแล้วพี่น้องเวลุ้นไก่รูประจาวต้องเป็นปลาแมงอาหารแหลกของเขากระมีหัวแมงก์จานมีแกงน้องไม้พี่น้องมีหลับเป็ดแล้วก็มีต้มเป็ดแล้วก็มีอ้อหัวนะพี่น้องอ้อหัวปลาแมงเอาไม่หายส่งสายบอลสุกไปไปสอนเอาเขอว่าจะไปเอิญนะนะปลาแมงมวนบอเออเอิใส่เราเนี่ย กินขาวแรงแซ่บยู่วะแกงนงกอไม,ม้เอ,อื่อยหากระซิมอกอนเดี๋ยวซิมแกงมันนื้อเนื้เี้ยงนบเัน้ข้วีนอ่น้อกเามเงมาเด้อกินข้าวแรงน้ำกันเนาะกินข้าวแรงน้ำกันมีแต่น่าแซ่บมีแต่แน่แซ่บ แกงนมแกงนมเนาะป็ดตกเป็ดหมกอันกติก็บรรเลเห็ดเป็ดไดมือนี้ผีมากก็ได้แบบเห็ดเป็ดซะพี่น้องผีก็ลูกมากเนาะลูกมากสุดก่อนแกได้กินอยู่ว่าจะเป็ดโน้กกลืมอในกินไก่น่าจะลูกมากก็แม่แป๊วสุดก่อนในกินไก่เราไปนํำผัวอี่นนกิ มาเด้อแมงแกงนงใหม่เซตพอนีคล้องหมักพี่นุ่นเด้น่มาม่าแปบแมงยิ้มล้าบ่กระลังกินกระลั่งหิวเขานี่พอดีเคล้องแสบได้อ๋หัวเอาละพี่น้องเดียวปีใหม่กินเขาก่อนเด้อพี่น้องหิวเข่าแหงแล้วนีิ